คงต้องถึงเวลา ที่เราต้องมาช่วยกัน ป่าโดนทำร้ายทุกวัน ตัดฟันจนป่าวอดวาย เยาวชนอย่างเรา ยังรวมพลังหัวใจ เรียนรู้เรื่องราวความเป็นไป เพื่อนำไปใช้ ปกป้องป่า เรียนรู้พันไม้ จะได้ช่วยกันรักษา เรียนรู้สัตว์ป่า ควบคุมสมดุลโลกเรา โลกสวยสดใส ด้วยความใส่ใจของเรา สัตว์ป่าควรอยู่คู่ป่าเขาไม่ควรเอามาขังในกรง คงไม่สายเกินไป หากเรามีใจให้กัน จับมือก้าวไปด้วยใจ ฝ่าฟันปัญหาที่มี พลังเหล่าเยาวชน ท่วมท้นมากมายมากมี นำมาสรรสร้างสิ่งดีๆมีเรามีเขามีป่า เรียนรู้พันไม้ จะได้ช่วยกันรักษา เรียนรู้สัตว์ป่า ควบคุมสมดุลโลกเรา โลกสวยสดใส ด้วยความใส่ใจของเรา สัตว์ป่าควรอยู่คู่ป่าเขาไม่ควรเอามาขังในกรง คงไม่สายเกินไป หากเรามีใจให้กัน จ จับมือก้าวไปด้วยใจ ฝ่าฟันปัญหาที่มี พลังเหล่าเยาวชน ท่วมท้นมากมายมากมี นำมาสรรสร้างสิ่งดีๆมีเรา มีเขามีป่า
ชอบตรงที่นกเงือก ชอบหาสัตว์ป่า ชอบตรงที่เขาบอกว่านกเงือกเป็น เป็นสัตว์ ที่รักเดียวใจเดียว เดียวใจเดียว
เกี่ยวกับกรงเล็บของเสือโคร่งและ เขี้ยวที่ที่แหลมคม สามารถตัดกระดูกได้ และ ลายที่หน้าท้องแล้วก็อุ้งเท้า ลายหน้าท้องของเสือโคร่งแตกต่างกัน
สืบ นาคะเสถียร เป็นอดีตหัวหน้าเขตที่ยอมสละชีวิตเพื่อพื้นป่าให้แก่คนรุ่นหลังได้ศึกษา ต่อต่อกันไป
ขึ้นเขาไปบน น้ำตกไทรเบอร์ เจอต้นไม้ต้นใหญ่ๆ แล้วก็ มีธรรมชาติมากมายครับ แล้วก็ชอบน้ำตกเพราะมันสวยร่มรื่นมาก
ความสำคัญของป่าไม้
และธรรมชาติ
และธรรมชาติ ที่พี่
ที่พี่
ได้นำกระถางสองกระถาง
ได้นำกระถางสองกระถาง
กระถางที่หนึ่งมีต้นไม้
กระถางที่สองไม่มีต้นไม้
และได้ทดลอง ให้ เอาน้ำ มาลด บนต้นไม้ทั้งสองกระถาง แล้วให้ดูว่ากระถางไหนเร็วกว่ากระถางไหนไม่เร็วา
กระถางที่ไม่มีต้นไม้ไหลเร็วกว่ากระถางที่มีต้นไม้
ทำให้ กระถางที่ไม่มีต้นไม้ เหมือนกับดินถล่มลงมา แต่ถังที่มีต้นไม้ กลับไหลช้าและมีน้ำใช้ได้นาน
เยาวชนรักษ์